ทุกคนวันนี้เราจะมาทำ vlog โรงเรียนอีกแล้ว <laughs> ทุกคนบอกคลิป vlog แล้วนะคะ ก็คือมันมีกิจกรรมโรงเรียนแบบเยอะมากนะคะปอก็เลยแบบ เลือกถ่ายนะคะ โรงเรียนของเราจัดเป็นปีใหม่ นะคะ มีจับของขวัญด้วย รถมาพอดีไงวะน่ะ ไม่หรอกมั้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสอยหน้าดำหมดแล้ว ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในห้องน้ำในห้องน้ำเหรอไม่ใช่ดิห้องน้ำไอ้ดูหน้าอำนาจสดนะ
อุ้ยอ่ะ
อุ้ยอำนาจสดเด้อบอกว่าไป
โอ้ย
นี่เราจะมารีวิวครีมกัน นี่มันคือครีมอะไร
คิมพรไง
ไม่เคยใช้ อุ้ยดูดิแพงมากนี่ดูเพื่อนเราใช้2ตัวแล้วก็อะไรอีกแล้วก็อุ้ยอุ้ยแล้วก็มาด้วยแป้ง แล้วก็อะไร <laughs> อะไรอ่ะ
มันอันนั้น
ทุกคนมันคืออะไรมันคือยา
สิวอะไร สิว
มันคือยากรอกปาก
พอง <laughs> ยานั้นสิว
อุ้ย มันกระเด็นปะเมื่อกี้มันกระเด็น อะไรอีกมีอะไรให้เรารีวิวอีก วันนี้มีใส่บาตรด้วยนะทุกคนดูดูดู แต่ว่าเห็นไหม ดูดิ ปั๊บกล้องจะมารีวิวโอ้ my god อุ้ยขนมเยอะแยะเลยมีแต่ขนมเนี่ยไม่มีข้าวเหรออ้าม
มี
ไหนล่ะ
เนี่ย
อ๋อ อุ้ยได้ขนมแล้วนี่ทุกคนเราจะมากินตั้งแต่เช้าเลย ใครโทรมา โอ้ยโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ห้องน้ำนะคะแล้วเพื่อนอ้าวแล้วกูล่ะ
ใส่ให้ มึงให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กูยังไม่ได้เอากูกลับใส่กระเป๋ามึงไว้
ไอ้ซัดอะ
เดี๋ยวค่อยเอาในหอประชุมไว้ นี่นะคะน้ำยำช่ำน้อยเอ้ยของไม่ได้จ่ายเดี๋ยว
อันนี้นอกนั้นกินเอง
ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรเห็นไหมไม่มีช้าง ไม่มีค่ะโอ้โหไม่เห็นช้างเลยค่ะ ไม่เรามีเราจะมอบ
มึงอย่าบอกไอ้มินเด้อ
เราจะมอบน้ำหอมให้เธอนี่
อย่าบอกไอ้มินเด้อ
ทำไมอ่ะ
กูเหลือหนึ่งห่อ
จริงวะน่ะเออ
เสียบ บอกตะขา
งั้นก็ไอ้มินละไอ้มินจะมันก็ไม่ได้
เอาโทรศัพท์ให้ด้วยเอาโทรศัพท์ให้ด้วย
โอ้ยอีเหี้ย
ใส่กระเป๋าเด้อ
เออ
น่ารัก
เดินรอค่อยแน่ โอ้ยอ้ามึงจะชัก
แล้วกูถ่ายเหี้ยอะไรวะเนี่ย ในกระเป๋าโค้งใหญ่โค้งเล็ก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปส่งเพื่อนมินนะคะ
มิน
มิน มินอ่ะกูจะเรียกมึงว่ามินอ่ะ
มินพ่อไง
มิน
มี
เราจะเดินไปส่งเพื่อนกันที่หอศิลปะที่ช็อปศิลปะ
มีน
ใช่ เป็นเพื่อนเราน่ารักอ่ะไอจี
ชาวเดอร์ ฮะ
ชาวเดอร์เออใช่แหละ
ชาวเดอร์คีเชน
อีชาวเดอร์
คุณได้ยินอ่ะ
<laughs> อีชาวเดอร์
ใครร้องชาวเดอร์วะ
กูจะเรียกมึงว่าอีชาวเดอร์
ชาวเดอร์เฮียอะไร
เออใช่ไหมชาวเดอร์มันอ้วนๆพอดีเลย ไปบ๊ายบาย
วนกลับละ
ก็โทรมานะ ไปเราก็กลับถิ่นเราค่ะทุกคน เรากลับถิ่นเราดีกว่า อ้ามเดินร้อนหน่อยดี ร้อนนะ
เดินเร็วๆดิไปฝั่งนู้น
ก็คือเมื่อกี้
ชิบหายร้อนก็ร้อน
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันบนห้องดีกว่าเราจะกินเลี้ยงอะไร กินอะไรนะอะไรนะ
ยำขนมจีน
ยำขนมจีนใช่เดี๋ยวเราขึ้น ไปเจอเพื่อนข้างบนกันค่ะ เลี้ยงของห้องเรา <laughs> นี่ดูไปเพื่อนหนึ่งมีผมแล้วหนึ่งอัตรานะคะทุกคน นี่เรามาอยู่ไปเจอกับเพื่อน นี่เพื่อนนาวกับเพื่อนสร้อยกำลังทำของอยู่นะ โอ้ย ฟังเด้อ
ออกช่องเอาแน่จริงอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่นี่ดูเพื่อนเรากำลังตั้งใจทำ
ทำอาที่ห่วงนะ
เอ้ยเละไปหมดแล้ว สุดยอดจ้ะสุดยอด
ช่องปล่อยฟิวยูทูบเบอร์
<laughs> นี่แม่ครัวเรา
ออกไปแล้วครั้งแรก หิวข้าว
และทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปจับ
อาชิบหาย ซุ่มซ่ามว่ะ
ของขวัญมาเรียบร้อยนะคะก็คือได้ปากกาแดงมาคนละแท่ง นี่ได้ปากกาแดงคนละแท่งคือแบบปังละ ไม่มีใครได้เหมือนกูเป็นไง อ่ะแล้ว คุณรู้
เอาไหนดีวะปอยมึงช่วยเลือกหน่อย
นี่นะคะเราก็จะเป็น เลือกอะไร ทุกคนดูมันถ่ายรูปนะ ส่องมาเห็นไหมไม่เห็นแสงเข้านี่นี่ทุกคนดูปังโหเพื่อนกู
มึงเอาไหน
บรรยากาศในห้องคือแบบเกมเมอร์กลุ่มตรงนู้นคือเกมเมอร์นะคะทุกคน นี่เกมเมอร์อันนี้โอ้ ไม่ไหวแล้วจริงใจ
ปังจ้าปังจ้า
โคนยำขนมจีนคือแบบแซ่บหลายนะคะ เพื่อนม่วนมากเพื่อนกินแบบ เห็นไหมอ่ะ อร่อยดี
ไหนหมูเอาพริกอ่ะ
เผ็ดไอ้เหี้ยเนี่ย คนตอนนี้นะเราก็แบบไม่ได้เรียนแล้วคุณครูก็ปล่อยว่างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคาบชิม นมนะคะ ทุกคนปอยก็เลยแบบไม่ได้เรียนนะคะ ก็เลยจะมาปิดคลิปนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปอยด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าแตกลงมาแล้ว ถ้าแตกนะมึงเอ้ย ห้ามได้ อยู่แต่ว่ากูเป็นเด็กกูอยู่โอนั่งเล่นลูกโป่ง พอแล้ว พี่ปอยเลย
มาจัดกาว
มันมัดไม่ได้ มัดไม่ได้